ลานจอดรถตรงข้างออกมาเลยเดินข้างหน้าออกมาเลย
ไม่รู้ค่ะไม่รู้ไม่ได้ตั้งตัวเลยว่า เออแม่ว่ากับป้าว่ากับป้าว่ากับตัวรถไม่ใช่แม่
ดีครับเริ่มอยู่ไหน
อยู่มาที่ที่ รู้ไปยังลูกรู้ไปยัง
ยังเลยค่ะพอโทรบอกว่าขึ้นวันก็เลยให้เขาเอาอะไรนะยกรถ
อ้าวแล้วเราบอกว่าน้ำเลยสิ
แต่ท่วมแล้วค่ะค่อยให้เอาแม่แรงยก ยกข้างหน้าที่
อ๋อจ้าจ้าอ๋อลูกบอกแม่จ้าจ้าจ้า
ไอ้จ้ะ เฮ้ยนี่โดนจอดอ่ะนี่ผมจอดเทียบรุ่นนี่หว่า
อ่าไปไปเอานี่นี่นี่ นะ
ก็เห็นเขาจอดอยู่
ไปวันว่ะวันเดี๋ยวไปรีบไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปด้วยกันไปรังสิต
ร่วม
แม่ลูกหรือว่าตอนนี้ท่วมไหมของหนู
ยังครับแม่
อยู่ไหน
สมุทรสาคร
เตียงอ้าวต่อไป
มารูปแบรนด์นะครับ
ไม่สมุทรสาครมันมันไปจากนครปฐมแล้วไม่ใช่เหรอ
เออแม่ใจแล้ว
ต่อไปแม่เออต่อไปเออจ้านะนะลูกนะไปไปไป
ไปแยกย้ายไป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 บ้านเลย
ได้
ครับผมครับผม
นี่นี่คันไหนเนี่ย
ถ้ากลับแล้วจะโทร
ไม่เคยเห็นคันนี้เลย
นะถ้ากลับแล้วจะโทร
ไปยกมาเพิ่ม
แล้วจะหนีแม่เที่ยวเหมือนกัน
ได้เลยครับ
ไปแล้วบ๊ายบาย
ไม่ท่วม
ไม่ผมไปกับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เร็วแม่อย่าลืมถุงยังชีพพี่นะถุงยังชีพ ด้วย แม่ยังไม่เซ็นเลย ไม่เจอกันนี้ได้นะ
ยาวเลยครับ
โอ้เดี๋ยวนี้แม่ปีนเก่งคนเดียว
กลับไปมีน้ำต่อ
บ๊ายบาย เจอกัน
ยูโชคดีพี่
โอ้นี่ รถพี่ตุ้ยสุดยอด เอาเป็นลุยน้ำท่วมโดยเฉพาะเลย บิ๊กฟุตบิ๊กฟุต แต่พวกนี้ บอกลุยน้ำลุย ไม่ไปแล้ว ไม่ได้อยากไป
ไม่ไป
เท่มากเลยเนี่ย